สวัสดีครับ วันนี้ช่องเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องสุดยอดประโยชน์ของข้าวโพดที่คุณรู้แล้วต้องทึ่ง หนึ่ง เป็นแหล่งรวมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เนื่องจากมีวิตามินบีรวม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี ฟอสฟอรัส และอื่นๆ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยไม่จำเป็นต้องรับประทานอาหารเสริม สอง บำรุงสายตา เนื่องจากข้าวโพดมีสารลูทีน และซีแซนทีน ที่ช่วยในการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม และยังมีวิตามินเอที่ได้จากสารเบต้าแคโรทีน ช่วยในการมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สาม ป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากข้าวโพดมีสารฟลูออริก จะช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งครับ สี่ ลดคอเลสเตอรอล เนื่องจากน้ำมันข้าวโพดที่รับประทานเข้าไปจะทำให้ เอช ดี แอล มีปริมาณสูงขึ้น ซึ่งจะช่วยลดจำนวนไขมัน แอล ดี แอล ให้น้อยลงกว่าเดิม เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมไขมันในร่างกาย ห้า ป้องกันโรคโลหิตจาง เนื่องจากข้าวโพดมีธาตุเหล็กจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดภาวะโลหิตจางได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ของข้าวโพดมีดีต่อสุขภาพร่างกายมากมายครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆมองข้ามประโยชน์ของข้าวโพดกันเด็ดขาดเลยนะครับ